สวัสดีครับ ผมแพทริกโพงามโฟสเนอร์นะครับ MISTER Global Thailand สองพันยี่สิบสี่ และเราทีม MISTER Global Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ส่งเสียงพร้อมเพรียงกันมากับความภาคภูมิใจค่ะสำหรับ สี่ หนุ่มจาก TOP ห้า MISTER Global Thailand สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาเดินทางมาเยี่ยมไทยบันเทิง ThaiPBS นะคะ หลังจากที่สิ้นสุดการประกวดในรอบ final เมื่อ หก วันก่อนค่ะ โดยผู้ที่ชนะการประกวดในครั้งนี้คือแพทริก โพงาม ฟอสเนอร์ นักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยค่ะ หลายคนเนี่ยคุ้นหน้ากันดีนะคะในละครหลังข่าว เพราะว่าหนุ่มแพทริกเองเคยฝากผลงานการแสดงในละครซีรีส์มาแล้วหลายเรื่องตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา แต่หากพูดถึงตัวตนที่แท้จริงแล้วค่ะ เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากที่ในการประกวดรอบ final ให้ผู้เข้าประกวดทุกคนแต่งชุดแสดงความเป็นตัวเอง เขาก็มาแบบนี้เลยค่ะ ในรอบแนะนำตัวนะคะ ชุดนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้บอกตัวตนเขาสุดแล้ว เพราะว่าเป็นนักกีฬาที่เล่นมาตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนนี้เป็นทั้งนักกีฬาทีมชาติและครูสอนไอซ์ฮอกกี้ด้วย แต่เจ้าตัวก็บอกพลาดเหมือนกันทำเรื่องขอใส่ชุดทีมชาติไม่ทัน
Patrick Pongam Forster!
ไม่งั้น คงจะภูมิใจในตัว
They said I was not Thai enough.
เองกว่านี้ค่ะ
Look at me now.
แต่แฟนนางงามก็ตื่นเต้นนะคะ
I'm representing my home, the country I love.
เพราะว่าคนอื่นเนี่ย มากับรองเท้าธรรมดา ธรรมดาแต่ว่าหนุ่มแพท
And today I want everyone to look beyond, far beyond,
ริกคนนี้เข้ามากับ inline skate ค่ะไถบนเวทีแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
because equality has no labels.
เจ้าตัวบอกว่าถ้าเป็นเวทีลานน้ำ
Be a gentlewoman and be a gentleman.
แข็งเนี่ยจะได้เห็นชุดไอซ์ ฮอกกี้จัดเต็มกว่านี้แน่ค่ะ
We're all global citizens. And today I'm gonna start. I am gentle human.
ส่วนอีกคนรองอันดับสองนะคะ โยโย่ทีนฤปกรณ์ม่วงไม้ค่ะ มาในชุดสูทก็จริงแต่ถ้ามองดีๆ เจ้าตัวเนี่ยเอาสายวัดตัวขึ้นเวทีด้วย เพราะว่าตัวตนของโยโย่เขาเป็นเจ้าของร้านตัดเย็บชุดสูทค่ะ ที่ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วก็ยังเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องดูแลลูกน้องอีกหลายชีวิตนะคะ ส่วนหนุ่มคนนี้ ฟ็อกซ์ปรเมศมั่นยืนค่ะ ที่มาในชุดช่างซ่อมรถยนต์ขึ้นเวทีแบบนี้ไปเลย เจ้าตัวเรียนจบด้านช่างยนต์จากอังกฤษค่ะ ถือเป็นอาชีพที่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้มาโชว์ความเป็นตัวเองอย่างภาคภูมิใจค่ะ
เอ็มอาร์ จีทีศูนย์เจ็ดฟ็อกซ์ปรเมศมั่นยืนนะครับ
และอีกคนหนึ่งณภัทรชนะพัฒน์พรหมสิมนะคะ รองอันดับสี่ที่มาในชุดนักกีฬาฟุตบอลค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวเป็นนักกีฬาประจำอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีแม้ยังไม่เก่งถึงขั้นติดทีมชาติแต่ว่าชื่นชอบแล้วก็ฝันเหมือนกันว่าบนเส้นทางกีฬาจะมีณภัทรในรายชื่อของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยให้ได้ค่ะ
พัฒน์พรหมาสิม ผมเป็นเด็กอุดรคนหนึ่งครับที่เติบโตมากับลูกฟุตบอลตั้งแต่น้อยๆ ลูก กีฬาฟุตบอลไม่ได้สอน
ปีนี้บนเวที MISTER Global Thailand เราได้เห็นผู้เข้าประกวดมาในชุดที่บอกความเป็นตัวเอง แล้วก็บอกอาชีพที่ทำอยู่นะคะ บางคนมากับผ้ากันเปื้อนรู้เลยเป็นเชฟ บางคนมากับชุดนักกีฬาตีกอล์ฟค่ะ หรือว่าบางคนมาในสูทที่เป็นทั้งพนักงานออฟฟิศและนักการทูต การที่เวทีเปิดโอกาสให้ผู้เข้าประกวด ยี่สิบ คนสุดท้ายได้แต่งชุดตามใจในรอบ final สี่หนุ่มเขามองนะคะ ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนได้เห็นได้ภูมิใจในอาชีพที่เป็น แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ชอบค่ะ
ให้คนเห็นชุดฮอกกี้ผมก็ผมก็โอเคเลยแล้ววันนั้นนะที่ opening speech ผมอะ ก็คือได้พลังจากชุดฮอกกี้เยอะนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบผมรักมาก ผมเกิดมาในในลานฮอกกี้จริง ๆอะ แล้วทุกอย่างที่แบบที่ดึงจากตัวเองออกมาวัน final จริงๆอะมันมาจากฮอกกี้ทั้งหมด ความเรียนรู้ความแบบมั่นใจความทุกอย่างที่แพทเก่งอะมันมาจากในการเล่นกีฬาจริง ๆ อยู่ในทีม แพ้ก็ต้องสู้ต่อเจ็บก็หยุดไม่ได้ต้องก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ ก็ ดีใจมากๆที่ได้โอกาสใส่ชุดฮอกกี้แล้วก็ อยู่เดินยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ให้ ประเทศไทยเห็นคือฮอกกี้คืออะไร
สำหรับแพทริกนะคะก็มองว่าแม้จะมีประสบการณ์ผ่านการแข่งฮอกกี้มาหลายสนาม แต่การขึ้นเวทีประกวดแบบนี้ถือเป็นครั้งแรกค่ะ ได้พลังจากการแพ้ชนะในเกมมาเยอะทำให้ตัวเองไม่ยอมแพ้ คิดเสมอค่ะว่าไม่ได้มาแข่งกับใครแต่มาแข่งกับใจตัวเองจึงอยากส่งต่อพลังบวกให้แฟนๆนะคะ ว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ กับเส้นทางไหนที่ฝันเอาไว้ จากนี้แพทริกจะต้องเตรียมความพร้อมกับเป็นตัวแทนหนุ่มไทย บนเวทีประกวดระดับโลกแล้วนะคะ MISTER Global สองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเดือนตุลาคมนี้ค่ะ